นี้ก็เลือก
ลองหุ้นเด่นดู
หุ้นใน Swing Trading มา
อา
นะครับก็คือตัว
ครับผม
MTC
MTC อา
นะครับคือที่เลือกมาเพราะว่าเมื่อคืนนี้เนี่ย
ทำไม
bond yield
อา Bond Yield ลงกลับมาลงแล้ว
ลง bond yield ทั่วโลกเนี่ยเริ่มมีการขยับลงมานะครับก็น่าจะเป็น
อืมๆครับ
sentiment ให้กับกลุ่ม Finance ได้บวกกับ bond yield ของไทยเองก็มีขยับลงมาเล็กน้อยนะในช่วงหลายๆวันที่ผ่านมาตอนแรกจะอยู่ประมาณสัก
ครับ
1.86 1.87% ตอนนี้ลงมาเหลือประมาณ
อื มๆ
1.84% ก็ แน่นอนว่าเทรนด์ดอกเบี้ยทั่วโลกเนี่ย เป็นขาลงหมด
ครับใช่ตอนนี้
ยกเว้นญี่ปุ่นแต่ที่เหลือเนี่ยลงหมดรวมถึงของบ้านเราเนี่ย
หาญี่ปุ่นนี่สวนจริง ใช่
ตอนแรกเราคิดว่าไม่ได้ลงเร็วขนาดนี้ปรากฏว่าลงเร็วกว่าที่คาด
อืม
นะครับจาก 2.5 นี่ลงมาเหลือ
เหลือ1กว่าอืม
1.75 ไปแล้ว นะเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ก็จะทำให้กลุ่ม Finance เนี่ยเรียกว่า มี catalyst หรือมี sentiment ที่ ดีขึ้นในแง่ของตัวต้นทุนทางการเงิน
ต้นทุน
นะครับแล้วก็พอดอกเบี้ยลงแน่นอนว่ามันก็ เรียกว่าเป็นตัวที่จะหนุนให้ตัวเศรษฐกิจเนี่ย มันเดินหน้าไปได้อาจจะเป็นลักษณะประคับประคองมากกว่าไม่ได้เป็นลักษณะโอ้โหกระตุ้นจะทำให้เศรษฐกิจกลับมาโตดีแต่ว่าก็เป็นตัวที่ประคองไม่ให้สถานการณ์มันแย่ไปกว่านี้นะครับบวกกับตัว
ครับ แย่ลง
MTC เองเนี่ย เป็นตัวที่ถ้าดูในช่วงหลายๆไตรมาสที่ผ่านมาเนี่ย มีแนวโน้มการเติบโตของสินเชื่อกับเรื่องของตัวคุณภาพสินทรัพย์เนี่ยที่ดีกว่าคนอื่น นะครับดังนั้นเนี่ยเราเลยคิดว่าโมเมนตัมเบื้องต้นไตรมาส
อืม
2เนี่ยน่าจะยังแข็งแรง
ครับ
นะครับQ on Q ก็อาจจะแบบทรงๆโตนิดหน่อยนะครับ year on year น่าจะยังโตได้ค่อนข้างดีนะครับส่วน เรื่องของคุณภาพสินทรัพย์ก็ยัง
โอ้ตัวนี้ถือว่าแข็งแรงสุดแล้ว
ดีต่อเนื่องนะครับ NPL เนี่ยจะเห็นว่า
นะ ตัวนี้ถือว่าแข็งแรง
ทยอย ขยับลงมาพีคสุดที่ 3.36 ตอนนี้ลงมาเหลือประมาณแถวๆเนี่ย
อืม
2.7 นะครับแล้วก็ Credit Cost ก็ตามลงมา Credit Cost ก็คือการตั้งสำรองอ่ะเพราะฉะนั้นถ้าคุณภาพสินทรัพย์มันดีขึ้นการตั้งสำรองมันก็น้อยลง
ครับผม ก็ 100โลใช่ครับ
นะครับก็อันนี้ก็จะเป็นภาพนะแล้วก็ความเสี่ยงอันนึงที่อาจจะต้อง คอยมอนิเตอร์คือเรื่องของเศรษฐกิจในประเทศนี่แหละว่าถ้ามันชะลอตัวเร็วหรือแรงเนี่ย
อืม
จะมีผลกับเรื่องของการชำระหนี้ของลูกค้าหรือเปล่าแต่ณปัจจุบันเนี่ยยังไม่ได้เห็นภาพ
ครับใช่ ยังไม่เห็นภาพนั้นอะ
ที่น่ากังวลอะไรนะครับกำไรทั้งปีปีนี้คาดโต 21%
โอ้โฮโตดีมากนะ
นะครับมาที่ 7,000 ล้านนะก็ยังโตค่อนข้างดีนะครับสินเชื่อปีนี้ก็น่าจะโตระดับ Double Digit อ่ะ10 กว่าเปอร์เซ็นต์
อืม
15% นะครับแล้วก็อย่างที่บอกว่าระยะสั้นด้วย bond yield ที่ แผ่วลงมาต่อเนื่องเนี่ยก็น่าจะเป็น
ครับ
sentiment หนุนกลุ่ม Finance ได้นะครับยังเลือก MTC เป็น top pick ของกลุ่มนะแล้วก็วันนี้รีบมาเป็นหุ้นเด่นนะฮะเป้า56 บาท
ครับผม